แต้ว ณฐพรกับไฮโซณัยโชว์อั่งเปาเต็มมือ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ดีกรีความหวานไม่แผ่วเลยจริงๆ ซึ่งล่าสุดสาวแต้วได้ไปร่วมฉลองเทศกาลวันตรุษจีนกับครอบครัวของไฮโซณัยก่อนจะปล่อยภาพร่วมเฟรมสุดอบอุ่นลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแนบแคปชั่นระบุว่า Happy Chinese New Year ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาร่วมอวยพรวันปีใหม่ของจีน พร้อมกับแซวความหวานของคู่นี้อย่างมากในไอจีเห็นครอบครัวไฟเขียวขนาดนี้ สงสัยตำแหน่งว่าที่สะใภ้เล็กบ้านพรประภา คงจะไม่หนีไปไหนแน่นอน แถมล่าสุดสาวแต้วก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ไฮโซณัยขณะที่ฝ่ายชายถือซองอั่งเปาปึกใหญ่มาเป็นฟอนต์ก่อนที่แต้วจะแนบแคปชั่นระบุเอาไว้ว่าอั่งเปาของเฮียหรือจะสู้แต่เอียของทางเราท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามากดไลค์ถูกใจรัวๆก่อนจะแซวกันอย่างมากในไอจีว่าเตรียมฝากตัวเป็นลูกสะใภ้บ้านคนจีนหรือเปล่านะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ